你好你们好สวัสดีนักเรียนชั้นป.1/5 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาษาจีนตัวที่2 ภาษาจีน2นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาพบกับครูเมย์ในชั่วโมงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาสอนเรื่องการทักทายภาษาจีน เหมือนภาษาจีนหนึ่งเลย แต่มีคำศัพท์เพิ่มเข้ามานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เด็กๆจะได้เน้นในการพูดการสื่อสารภาษาจีนนะคะ 2. รู้ความหมายและเข้าใจหลักการออกเสียงคำศัพท์ มีทักษะในการออกเสียงคำศัพท์ และยังมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ ถัดไปเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ พอมาคำแรกเราก็เจอเลยคำว่าที่เราเคยเรียนไปแล้วคือคำว่าอะไรนะคะ你好你好คำนี้แปลว่า สวัสดีนั่นเองนะคะ你们跟老师读อ่านตามครูเมย์ด้วยนะคะ你好ฝึกออกเสียงด้วยนะคะ你好สวัสดี ต่อไปคำที่สองนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ เอ๊ะคำนี้ก็คุ้นๆนะคะ เคยเรียนมาแล้วใช่ไหม คำนี้ออกเสียงว่าเหล่าซือ อย่าลืมนะคะคำว่าซือปลายลิ้นแตะที่หลังฟันบนค่ะเหล่าซือ เหล่าซือคำนี้แปลว่าอะไรนะคะเหล่าซือเม คุณครูนั่นเองนะคะเหล่าซือ第三个คำที่สามนะคะ มีฉันก็ต้องมีเธอคำนี้ออกเสียงว่าหนีหนี คำนี้แปลว่า เธอนั่นเองนะคะ มีฉันและมีเธอหนีหนี แปลว่าเธอ ต่อไปคำที่สี่นะคะ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือค่ะ how how ครูเมย์มีคำอ่านให้ด้วยนะคะ how คำนี้แปลว่า ดีไม่ใช่ดีเยี่ยมนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ครูเมย์จะให้เด็กๆเข้าใจ แปลว่าดี ห่าวคำนี้นะคะที่แปลว่าดีนะคะ ต่อไป คำถัดไปนะคะคำนี้ออกเสียงว่ามา มา ไม่ใช่ออกเสียงมาเลยนะคะให้ออกเสียงเบานะคะแต่ครูเมย์เขียนกำกับคำอ่านภาษาไทยเพื่อให้เด็กๆจะได้ออกเสียง ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะคะคำนี้ออกเสียงว่ามา มา แปลว่าไหม คำนี้ใช้ในประโยคคำถามนะคะอย่างเช่น เธอสบายดีไหม你好吗เห็นไหมคะมาคำนี้จะใช้ในประโยคคำถามนะคะ ถัดไป คำถัดไปนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเหิน เหิน เหินคำนี้แปลว่ามาก มีมากนะคะ เหิน เหิน มากนั่นเองนะคะ คำสุดท้ายค่ะคำนี้ ไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อนๆหลังจากนั้นได้เวลาเลิกเรียนเราจะกลับบ้านเราจะพูดกับเพื่อนๆว่า 再见再见再见คำนี้แปลว่าลาก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ再见再见เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด7คำด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกทบทวนออกเสียงกับครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะก่อน ที่เราจะจบบทเรียนในชั่วโมงนี้นะคะคำแรกที่เด็กๆเรียนไปเมื่อกี้คือคำว่า คำนี้คงจะจำขึ้นใจแล้วใช่ไหมคะคำแรกออกเสียงว่าหนีเหา หนีเหาสวัสดี คำที่สองนะคะ เหล่าซื่อ เหล่าซื่อ คุณครู คำที่สามค่ะหนี หนี ที่แปลว่าเธอ คำที่สี่ค่ะเห่า เห่า คำนี้แปลว่าดีนะคะ คำที่ห้าค่ะ มาออกเสียงเบานะคะมา แปลว่าไหมที่ใช้ในประโยคคำถามนั่นเองนะคะ คำที่หกค่ะ เหิน เหิน แปลว่ามาก คำสุดท้ายค่ะ 再见再见 คำนี้แปลว่า ลาก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคำว่า 再见 พร้อมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกทบทวนออกเสียงคำศัพท์ทั้ง 6 คำนี้ ตามที่ครูเมย์สอนไปวันนี้นะคะ การบ้านครูเมย์สั่งเด็กๆ ให้ไปฝึกพูดอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีน และฝึกจำความหมายด้วยนะคะ เหมือนเดิมชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ให้เขียนอะไร แต่เน้นให้เด็กๆ ได้ฝึกพูดออกเสียงและจำความหมายคำศัพท์ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงคำสุดท้ายพร้อมกัน นั่นคือคำว่า 再见 再见 ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ